ดูความดูรถนะครับ มาจากไหนกันครับ
สัพยาครับ
อ๋อพัทยา ดูเลย ลองขี่เลย อืมเพิ่งลงเมื่อวานเอง ลองขี่ลองดู อ่ะกุญแจมันอยู่ปะ
ขี่ได้ไหมครับ
ขี่ได้ลองเลย ลองขี่ลองอะไรเลย เพราะรถเขาใช้งานอยู่ อืม อืมขี่ไกลกว่านี้ก็ได้ <laughs> ขี่ไปออกหน้าบ้านก็ได้ครับ ขี่ได้ขี่ได้
ได้ได้ไหมครับ
ได้ เออลองขี่ดู <laughs>
มันขำเลยเพื่อนเนี่ย
จะขับแล้วอ่ะ
ขี่ได้ ไปไหนกันมาด้วยป่ะครับเนี่ยหรือมาดูรถกันเลย
มาเลยครับเห็นเพื่อนบอกมาผมก็เลยขี่มา
อ๋อ ได้ ลองดู นี่มาแล้ว
เนี่ย
เดิมเดิมรถมันเดิมเดิม
ได้ยังเดินใช่ไหม
ใช่ รถมันเดิมเดิมครับ ยุบอะหรือล้ม นี่เดิมครับ